ปลาตะเพียนต้มเค็มครับ วัสดุที่ใช้นะครับ ก็มีหลายสูตรนะครับ เข้าไปดูใน YouTube ที่เขาทำกันแต่ละสูตรไม่เหมือนกันเลย แล้วแต่ชอบ แต่สูตรนี้เป็นสูตรที่คุณแม่เคยทำให้ทานตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็แอบจำมา แต่จะผิดกับคุณแม่นิดนึงตรงที่ แม่ชอบใช้ดินประสิวในการทำให้ก้างเปื่อย ซึ่งแม่บอกว่าคืนเดียวกินได้หมดทั้งตัว ไม่ว่าหัวไม่ว่าก้าง แต่ว่า ก็เห็นท่านใส่นิดเดียวครับ แต่ ไม่เอาดีกว่า เรามาใช้สับปะรดแทนนะครับทำให้มันเปื่อย ซึ่งต้องใช้เวลานานหน่อย ในกระบวนการอาหารที่ใช้เวลาทำนานที่สุดก็เห็นจะเป็นนี่แหละครับ ปลาตะเพียนต้มเค็ม เราก็จะมีนอกจากปลาตะเพียนแล้วนะครับ เป็นหลัก อ้อยนะครับ ใช้รองก้นหม้อไม่ให้เขาติดกระทะ หอมแดง ขิง พริก กระเทียม รากผักชี พริกไทยดำ สับปะรดนะครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลปี๊บ ตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับ ปลาตะเพียนต้มเค็ม รากผักชีนะครับ กระเทียมกลีบ พริกไทยดำ ตำนะครับ เอาแล้วนะครับ แหลกแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เรามา ผ่าอ้อยนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ใน โอเค ขนาดของอ้อยใช้ได้ นะครับ อ้อยนี้จะช่วย เพิ่มความหวานคงไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับ แต่ว่ามันจะทำไม่ให้ปลา ติด ก้น หม้อนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาเรียงนะครับ เราจะใช้ กระมังนี้เป็นในการต้มนะครับ ให้มีพื้นที่ว่างข้างล่างนิดนึง เขาจะได้ ไม่ไหม้นะครับ ต่อไปเราก็ปลาที่เราล้างผ่าท้องทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่นะครับ เดี๋ยวเราเอาตัวใหญ่ลงล่างดีกว่า ปลานี่ได้มา สองครั้งนะครับ ครั้งแรกไปตลาด เผลอแป๊บเดียวแม่ค้า ขอดเกล็ดบ้างให้เสร็จ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ต้องการให้ขอดเกล็ดนะฮะ เราต้องการต้มไปทั้งตัวเลย เราก็ใส่สับปะรดเป็นหน่อยนะครับ จะทำให้เขาเปื่อยเร็วขึ้นแล้วก็กลมกล่อมด้วย อันนี้เราก็เรียงปลาเสร็จแล้วนะครับ ใส่พริกไทยกระเทียมรากผักชีที่เรา ตำเมื่อกี้นะครับ มีผู้ใหญ่ท่านแนะนำมานะครับ ว่าเวลาทำอาหาร ให้พูดเสียงดังหน่อย เออบังเอิญที่บ้านไม่มีอุปกรณ์อะไรนะครับ มีโทรศัพท์มือถืออันเดียว แล้วก็ ทำเพื่อความสนุกครับทำเพื่ออยากให้ ทุกคน กระตุ้นให้ทุกคนอยากทำอาหาร กินเองนะครับ เพราะว่าทำอาหารกินเองหนึ่งมันได้ความสนุกแต่ว่าอาศัยมันต้องมีเวลานะครับ แต่ละหอมดีแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลานะครับ แมวแมวนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับน้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียว เกลือนะครับ เราจะใช้เกลือแกงเป็นเกลือเม็ดนะครับ ส่วนรสชาติที่จะเป็นรสชาติหลักของเขาจริงๆก็ ต้องรอต้มจนปลาสุกแล้วอะไรแล้ว เราถึงจะมาชิมอีกทีนะครับ ว่าโอเคเขาใช้ได้หรือยัง เดือดดีแล้วก็ ใส่น้ำเลยนะครับ ที่เราต้มไว้สำหรับใส่ปลาก็เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปใส่ปลาแล้วเราก็ ทุบหอมใส่ไปหน่อยนะครับ ข่านะครับ เอ้ยขิงนะครับ หั่นแว่นเข้าไปครับ สับปะรดเพิ่มเข้าไปครับ พริกนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำซุปที่เดือดแล้วนะครับใส่ครับ น้ำซุปน้ำที่เดือดแล้วนะครับใส่นะครับ ครับเคี่ยวไฟอ่อนๆ เป็นวันนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันแล้วกันนะครับว่า เขาไปถึงไหนแล้วเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบเข้าไว้นะครับ เหตุที่ต้องปิดฝาแบบนี้เพราะเราจะได้ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆหงายฝาลงไอน้ำที่ขึ้นมากระทบฝาก็จะกันลงเป็นน้ำลงไปต้มเขาอีก ตอนนี้ก็คือรอรอความอร่อยนะครับ ต้องชิมน้ำด้วยนะครับ น้ำก็งวดไปเยอะเลยนะครับ ปลาก็นุ่มแล้วนะครับ แต่ว่าคงต้องอีกวันนะครับ อืม แม่มันได้ที่ไปซะทุกครั้งเลย โอเคครับอร่อยแล้วครับเดี๋ยวเรา พักไว้ก่อน พรุ่งนี้ตีสามตื่นมาแล้วเราค่อยเคี่ยวกันใหม่ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับหลังจากเรา ต้มมาราธอนมาหนึ่งวันนะครับแต่ก็ไม่ได้ต้มตลอดนะครับพักไว้ หลังจากที่เราต้มเข้ามาเป็นเวลาวันหนึ่งนะครับอันนี้ ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะครับ ปลาตะเพียนต้มเค็ม ก้างเปื่อยเลยนะครับ